สโตรกนะคะ อีกโรคหนึ่งที่เจอกันเยอะมากในตอนนี้ อย่างสามีพี่ทิพย์ก็คนหนึ่งที่เป็นโรคนี้ และตอนนี้จากที่หมอบอกว่าเดินไม่ได้ตลอดชีวิต ตอนนี้เตี่ยเดินได้แล้ว และเช้านี้พี่ทิพย์เองก็ได้มาแบ่งปันในห้องฮอตนิว พี่ทิพย์คะปูอยากจะถามพี่ทิพย์ว่าก่อนที่เตี่ยจะเป็นนะคะ เตี่ยมีอาการยังไงบ้างคะ
กระทันหันเลยไม่ได้แบบตั้งตัวแล้วก็ไม่ได้มีสัญญาณอะไรบอกเลยว่า พี่เขาจะเป็นแบบนี้ แล้วสุดท้ายแล้วเราก็คือเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงแล้วก็เหมือนกับว่าช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ขั้นแรกเลยคือหมอบอกต้องผ่าสมองคือผ่าสมองเสร็จแล้วผ่ากลับมาแล้วคือ หมอบอกว่า มันผ่าแกนสมองใหญ่อะค่ะเพราะว่าสโตรกมันเป็นหลายแบบคือมันจะผ่าส่วนไหนของสมองร่างกายเราไม่รู้ได้เลยแต่ณวันนั้นพี่เขาผ่าสมองคือแกนสมองใหญ่แล้วหมอบอกว่า พี่เขา คือจะเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงซีกขวาคือไม่มีแรงคือไม่ยกไม่ขึ้นทั้งขาทั้งแขนยกไม่ขึ้นเลยแล้วหมอบอกว่าการทรงตัวจะไม่ได้เดินไม่ได้ตลอดชีวิต แล้วนะวันนั้นเรารักษามาทุกสิ่งทุกอย่างทุกอย่างเลยที่เราที่ไหนดีเราไปหมดยาถูกจนยาแพงเราก็ดูแลมาคือระดับหนึ่งแต่ก็ยังเดินไม่ได้ ยังเดินไม่ได้แล้วพอรักษาตัวมาอีกสักพักหนึ่ง เราพยายามจะให้เขาเดินอ่ะแต่คนเดินไม่ได้เราก็เหมือนพยายามจะให้เขาเดินแล้วพอเดินปุ๊บสะโพกคือล้มแล้วสะโพกหัก พอสะโพกหักคราวนี้มันใหญ่มันเยอะมากเลยมันเยอะก็คือ ผ่าตัดเปลี่ยนสะโพกเสร็จแล้วไข่ดันบวมไข่ดันอักเสบ รักษามาประมาณ3 เดือนไม่ดีขึ้นถามคุณหมอว่าแฟนน่ะ ยกขาเวลาแกฉี่แกต้องยกขาเวลาแกอึแกต้องยกขาแล้วมันเสียวก็ถามคุณหมอบอกว่าคุณหมอบอกว่า เป็นอย่างนี้แหละเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นแล้วหายเราก็รอมาประมาณสัก3 เดือนแกก็ไม่ดีขึ้นจนมาเจอเทโลเอสเนี่ยค่ะ เจอเทโลเอสแล้วตั้งใจทานเราคิดเลยวันนั้นเราตัดสินใจซื้อเซตหนึ่ง เพราะเราไม่รู้หรอกว่าจะดีไม่ดีเพราะเราคนใหม่อะเนาะเราก็คิดว่า เรากิน ให้ดีแล้วก็ให้ดีต่อไปเราคิดอย่างเดียวแค่นั้น เราตัดสินใจให้พี่กินเลยเช้ากลางวันเย็นก่อนนอน4 ซอง คือตอนนั้นครูรถบอกว่า ให้กินเช้ากับเย็นตอนนี้เราเห็นแล้วพี่กินไปแล้วเนี่ย เช้าเย็นคืออาการเขาไม่มีตอบสนองอะไรเลยคือไม่เป็นอะไรไม่เอฟเฟกต์ไม่อะไรคือกินแล้วเลิศมากภายใน 3-4 วันพอวันที่4เราอัดเลยเช้ากลางวันเย็นก่อนนอน4 ซองมาระยะหนึ่งประมาณ2 เดือน แต่ก่อนที่จะ2 เดือนเนี่ยค่ะ ก็กินประมาณ4 กล่องนะคะก็เลยบอกว่า น้องจุ๋มบอกว่าเตี่ยเตะเท้าตีเตะขาขึ้นดินอนแล้วเตะขาขึ้นดิเฮ้ยน้องจุ๋มทำไมไข่ดันเตี่ยไม่เจ็บไม่ปวด จากนั้นมาก็เลยศึกษาเรื่อยมาศึกษาเรื่อยมา จนทุกวันเนี้ยกินมาในระยะ1 จะ 5 เดือนแล้วค่ะ แฟนเดินได้ปกติอาบน้ำได้ทุกอย่างทำเองได้หมดเลยค่ะ ก็เลยจะบอกทุกคนว่าคนที่เป็นสโตรกนะคะ ไม่ต้องหมดใจ แล้วก็ไม่ต้องเสียใจทานเถอะค่ะเทโลเอตัวเนี้ย พี่ทิพย์เชื่อมั่นเลยค่ะว่า ตัวเนี้ยดีมาก แล้วจะดูแลเราทุกคนและทุกคนที่เป็นทุกโรคทุกอย่างค่ะ ดูแลบำบัด เพราะพี่ทิพย์ศึกษาแล้วพี่ทิพย์แน่นกับสินค้าตัวเนี้ยคือว่ารักค่ะ รักสินค้าตัวนี้มาก แล้วเดี๋ยวนี้ทั้งบ้านเลยค่ะ ลูก3 คนทานทั้งหมดเลยค่ะ ลูกบอกว่าแม่ขาหนูทานกันด้วยนะ หนูไม่อยากเป็นอะไรเหมือนที่คนเขาเป็นกัน หนูอยากสวย หนูอยากหล่อ
เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนหลังจากที่ได้ฟังพี่ทิพย์แล้ว เลยรู้ว่าพี่ทิพย์ประทับใจไฟโตเทโลเอ็กมากๆ ไม่อย่างนั้นพี่ทิพย์ก็คงจะไม่กล้าจ้างลูกสาวให้ลาออกจากงานประจำนะคะ ที่ลูกสาวรับเงินเดือนเดือนละ 30,000 นะคะ แต่ก็ยังกล้าที่จะลาออกจากงานเพื่อมาลุยธุรกิจเอเดนอย่างเต็มตัว เพราะสิ่งที่ได้มาก็คือทั้งสุขภาพแล้วก็รายได้ แล้วก็ได้ครอบครัวกลับคืนมา นี่แหละค่ะความสวยงามของ Eden Wonderland แล้วก็ธุรกิจเครือข่ายที่หลายๆคนมองหา
อย่าเพิ่งปฏิเสธในสิ่งที่คุณยังไม่รู้ เพราะมันอาจจะเป็นสิ่งที่คุณตามหามาทั้งชีวิต